เอาละครับผมนะฮะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะฮะกับธนบุรีวาไรตี้
ค่ะ
on ที วี นะครับผม
ถูกต้องแล้วนะคะในเบรกที่สามของเราค่ะคุยสนุกสนานมากๆแล้วก็ติดค้างกันไว้
ครับ ใช่
ตั้งแต่เมื่อเบรกที่แล้วนะคะว่ามีคนทักพี่เหินฟ้าผิดด้วยนะคะทักเป็นพี่หลวง
อืม แหม
เล้าเลยเล้า
ปีล่วงปีล่วง
อ่า
เล้า
งานอะไรที่ไหนยังไงคะพี่
เล้าสิ
ไม่เป็นเก้าห้า ไม่เป็นเก้าห้าด้วย
อืม ใช่
ครับผม
งานใหญ่ด้วยนะ
อืม
ครับ
อืม
ครับไปช่วยงานกับแล้วก็
วันนั้นเป็นวันวันแรงงาน
แบบว่าไปตั้งบูธเอาขนมจีนอะไรไปช่วย
อ๋อ
เออใช่ใช่
อย่างดีนะเราก็นั่งฟังเพลงมา
อื ม
เออไม่ใช่แรงงานสิเป็นปีใหม่ของเขาเนาะปีใหม่
อะไรของเธอ
ใช่
ตกลงว่าไปงานเดียวกันไหมฮะ
เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
เป็นปีเป็นปีใหม่ของของของลูกทุ่ง
มันหลายงานหลายงานหลายงาน
ครับผม
มหานครนะวันนั้น
อ๋อ
ครับผม
อืมทางเราก็เอาเอ่ออะไรนะขนมจีนเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
ขนมจีนไปไปให้เขา
จริงๆ ผมก็ยืนหน้าร้านเลยแฟนเพลงก็มาคนรู้จักก็เยอะอยู่
อือหือ
ครับผม
แต่ว่า วันนี้มาเลยคนใต้เลยไปล้วงไปล้วงใจล้วง
ขอถ่ายรูปเลย
ถ่ายผมไม่ให้ถ่ายพอจะขอลายเซ็นผมเดินหนีเลย
อ๋อนะคะ
พี่ก็น่าจะเต็มให้เนาะพอปุ๊บผีร่วง เหินฟ้า ลองคิดดูว่าสภาพแฟนแฟนเพลงคนนั้นเนี่ยเขาจะรู้สึกไงเนาะ
ใช่
คือด้วย
ว่าทำไม
ด้วย
ด้วยความที่เราเป็นศิลปินเรายังห่วงใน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 หน้าของแฟนเพลงของเราไง
เราก็กลัวเขา
อ่ากลัวว่าเขาจะเขิน
เรา เขาจะหน้าแตกเขาจะอะไรก็
อืม
ครับผม
ก็เดินหนีไป
เออ
เลยตามเลยเนาะ
เออ
ครับผมไปเขางงไปตอนนี้เขาก็ยังงงอยู่มั้ง
อย่างพี่โก้นี่ งงๆอยู่ว่าเอ๊ะทำไมพี่หลวงเดินหนีไปนะคะ
ใช
ครับ
อย่างพี่โก้นี่ไม่
่
อืม
เคยมีคนทักผิดปะคะ
ทักอยู่ครับ
นี่เห็นไหมก็มีคนทักผิดเหมือนกัน
ใช
ครับว่าไงครับ
่
ทักเป็นอะไรคะ
ทักทักเป็นใครคะ
เจมส์จิ
โอ้ยเจมส์จิ
ฮะพอไปฟังดีโหตอนแรก
จิอะไรคะพี่
ทักว่าเจมส์จิพี่ก็โหยืดเลยยืนยืดเลยไปฟังดีๆอ๋ออุนจิ
อ๋อจริงเหรอ อุ้ย เออใช่อันนี้เหมาะเลย
แหมสนับสนุนอีก
ค่ะ
เอาเราคุยถึงเรื่องงานเพลงกันต่อดีกว่านะคะพี่เหินฟ้าบ้างนะคะเพลงแรกที่โปรโมทออกไปเพลงอะไรคะ
เดี๋ยวเราครับผม
ผลงานเพลงแรกที่โปรโมทในในอัลบั้มชุดนี้นะครับชุดทูนวันที่
ในบั้มชุดนี้
ที่ออกมานี้นะครับ
ร่วมกันค่ะ
อืม
ก็เป็นผลงานเพลงแก้วจ๋าเป็นเพลงช้าๆเศร้าๆนะครับเพราะ
ครับ
อืม
ว่าโดนแฟนทิ้งโดนผู้หญิงทิ้งก็เมาเหล้ากินเหล้าแล้วก็มีลูกคนหนึ่งก็ดีที่ว่าได้ลูกเตือนสติหน่อยนึงอะไรประมาณนี้
อืม ครับผม อืมแต่อัลบั้มนี้ดัง
ครับเป็นเพลงเพลงเศร้ามากเศร้ามาก
ดังมากครับ ดังจริงๆครับ
จริงเหรอครับ
ครับผมวันนั้นผมไปตลาดผมยังเจอเลยครับ
เจออะไรคะ
โอ้จริงเหรอคะ
ชื่ออัลบั้มพี่เนี่ยแปะไว้อยู่ที่ซองกาแฟ ทู in วัน
มันคนละอันกัน
เอาไม่ได้เหรอ
กาแฟ
แหม
จริงๆเลย
หงายเงิบเลย
ต้องระวังตัวนะ
นะคะ
เออจริงๆด้วยนะ
นะ
เห็นไหม
อัลบั้มเราทำไมไปอยู่ซองกาแฟ
คือว่าว่าโคตระดังมาก
นะคะไม่ใช่คนละ
ครับผม
ไม่จริง
อย่างนะคะอ่ะแล้วในส่วนของโปรดิวเซอร์ค่ะร่วมกันด้วยกันคนเดียวกันหรือเปล่า
เอาคนละอย่างใช่ไหม ครับผม
ก็คนเดียวกันก็คือพี่พี่สันสิงห์สกุล
คนเดียวกันครับ พี่สันสิ
อื
นะคะที่มาเป็นโปรดิวเซอร์ดูแลให้เราใน
ม
ครับผม
ของอัลบั้มชุดนี้
ควบคุมการผลิตด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะของพี่เหินฟ้าคือเพลงแก้วจ๋าของพี่นุจรีล่ะคะ
ก็เป็นเอ่อเพลงหนาวนอกหนาวใน
ครับ
นะคะไม่ใช่หนองนอกหนองใน
ยังจะเอามาอีก
<laughs>
เมื่อกี้ถามพี่แอบถามพี่เขา
คือต้อง ต้องแบบว่าหันหน้าไปทางนี้ไง
อ่าฮะ
เออพี่เขาถามเออพี่บอกใช่ไหมครับจ้ะ
เออ ใช่ค่ะ
พี่ก็งงตอบแบบงงๆตามนะ
นะ โอเคก็เพลงหนาวนอกหนาวใน
อ่าฮะ
ครับผม
นะคะซึ่งเอ่อพูดถึง คนที่โสดนะคะอยากจะมีคู่คิดมีคนรู้ใจ
อืม
อืม
แล้วเกิดแบบว่าอาการหนาวนอกหนาวในอะไรประมาณเนี้ยเป็นไรคะคุณโก้คะ
อ่า ก็คนโสดเนี่ยต้องทำอย่างนี้ครับเผื่อจะได้แฟนรวย
อ๋อแฟนรวยนะ
จะไปรวยด้วย
อืมจ้ะก็เอ่อส่วน music ของพี่เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเอ่อให้พี่เป็นนางเอก music เนาะแต่งตัวแบบย้อนยุคเหมือนเหมือนหนังเรื่องฟ้าทลายโจร
อืม
ครับผม
อะไรประมาณนั้นนะคะ
อื
นะคะ
ม
อืม
ผมก็แต่งตัวย้อนยุคแต่ผมดูโอ้โหอะไรน่าจะให้หล่อ
แล้วเนี่ย อ่าฮะ
<laughs> แต่งขี้เหร่กว่าเก่าอีก
เวรกรรมนะคะและในส่วนของการทำงานร่วมกับนะคะพี่สันเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผม
ก็ดีค่ะพี่เขาจะแบบว่าเออในในในเรื่องของเวลาที่เข้าห้องอัดเนาะแกก็
อ่า
ครับผม
จะจะจะคอยจะคอยบอกเทคนิคการร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะคอยดูแลเรื่องการร้อง
เพราะจริงๆแล้วก็คือเอ่อช่วยกันนะครับช่วยกันว่าอย่างอย่างเราเป็นนักร้องเราเคยออกอัลบั้มมาแล้วแล้วก็น้องก็เคยออกอัลบั้มมาก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ก็มาปรึกษากัน
ค่ะ
อืม
ร้องเสร็จแล้วเอ้ามาช่วยกันฟัง
ค่ะช่วยกันฟัง
ได้ไหมอันนี้คำนี้ได้ไหมอะไรต่างๆ
ครับผม
อืม
ก็ได้ปรึกษากันร่วมงานกันเหมือนพี่เหมือนน้องเลย
อืม ครับผม
ครับก็
คือเรียกเรียกง่ายๆว่าพี่สันสินสกุลเนี่ยแกจะเปิดโอกาสให้เราสองคนได้ทำงานเต็มที่
อ๋อก็คือมีส่วนร่วมเต็มที่เลย
ค่ะ
มีส่วนร่วม
นะคะ
ใช่
ครับ
แล้วแต่ละคนมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะกับเพลงของตัวเองทั้งห้าเพลง
อืม เออก็ จริงๆก็การร้องอะนะ
ค่ะ
การร้องจริงๆเอ่อพี่สันศิลกุลก็เป็นคนที่หาเพลงอะไรต่างๆมา
อืม
แล้วก็ให้พวกเราถ่ายทอด
แต่สำหรับของของพี่ไก่นี่เขาคงจะเป็นเอ่อพี่ขอเลือกเพลงอย่าง
อืม
ครับ
เพลงหนาวนอกหนาวในนี่ก็ขอเลือกเองเลย
เลือกเองเลยทำไมถึงเลือกเพลงนี้คะพี่
อืม
เพราะรู้สึกว่าคือณอารมณ์เราตอนนั้นคือ
อ่าฮะ
อยากมีแฟนเหมือนกัน
โสดไง
อ๋อ
อ่
เอ
อ่ะตอนนี้
อคน
า
อารมณ์ตอนนี้ตอนนี้
โสดอ่ะอ่
แล้วอารมณ์นี้ล่ะ
โสดอยู่
า
แล้วอารมณ์นี้ล่ะ
ตอนนี้ก็คือว่า
ยังไง
โอ้เขาหัวเราะสะใจมากเลยอ่ะก็นิดนึงมันก็แบบว่า
เว้นวรรคที่จะหัวเราะทำไมเนี่ยต่อเลย
คือก็ดูดูอยู่เอ
เออโอ้ยตอบ
อ้า
อ
แบบซุปตาเลยอ่ะ
ว แม่เป็นไงล่ะ
คือเราจะไม่แบบเราจะไม่ตอบแบบว่าเป็นพี่เป็น
เออ
มีเพื่อนคุยอะไรเงี้ยครับ
น้องแต่เราก็จะตอบว่าดูดูอยู่แล้วก็ดูอยู่นะคะ
อ่าตอนนี้คือแบบว่าพี่นุจรีเนี่ยขอโฟกัสเรื่องงานก่อน
ใช่ นะคะก็คือแบบว่าหาหาตังค์ได้ห้าสิบล้านเมื่อไหร่แล้วค่อยอืมนะ
เปิดตัว
อืม
ดีกว่า
อะไรอย่าง
เ
เนาะ
นี้หรือเปล่า
ออเดี๋ยวถามพี่ทั้งสองคนเลยครับให้เลือกหนึ่งเพลงคิดว่าเพลงไหนเนี่ยเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
อืม
อ่ะพี่เหินฟ้า
อ่ะ
เออผมก็น่าจะเป็นแก้วจ๋านะครับ
ก่อน แก้วจ๋า
ครับผมก็
แก้วจ้า ได้ยินไหมว่า
ไม่ใช่ ครับ
ไม่เอาให้
เอาแสดงว่าพี่
คนละแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ฟังเหรอ
คนละแก้ว
เดี๋ยวนะ ขอสักที
คนละแก้ว
เอาท่อแป๊บมีท่อแป๊บด้วย
คนละแก้ว สงสัยนี่เป็นแก้วฝั่งทน
เออ
อ่ะทำไมถึงชอบเพลงแก้วจ๋าคะ
ค่ะ
งานเพลงแก้วจ๋านี่เป็นเพลงแบบชีวิตชีวิตนะครับก็คือผู้ชายคนหนึ่งที่แบบ
ครับ
มัน โดนผู้หญิงทิ้งไปแล้วก็ทิ้งลูกไว้ด้วยเนี่ยมันก็มันก็เศร้า
ค่ะ
นะมันก็ รู้สึกว่าถึง
ต้องต้องดู music เนาะฟ้องด้วย
เศร้าชอบ
อืม
ภาพอะไรเงี้ยดูจากภาพมิวสิกวิดีโอดี
ครับครับ
อืม
ซื้อคูณสองเลยดูมิวสิก
กว่า
ครับ
อืม
ด้วยนะ
ผม
ประมาณนั้นค่ะ
เอาเป็นว่า
แล้วพี่แล้วพี่ไก่อะคะชอบเพลง
ลองลอง
ครับผม
ไหนคะ
ฟังดู
พี่ชอบทุกเพลงเลยแต่ว่าที่ชอบก็นะหนังหน้าตัวเองได้เล่นเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเนี่ยหนาวนอก
อืม
ภาคภูมิใจมาก
หนาวใน
อ่า
ภูมิใจมากๆค่ะในรอบ ยี่สิบ กว่าปีที่เข้าวงการมาก็นี่แหละค่ะอัลบั้มนี้แหละค่ะได้เป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเองก็นะอยากให้ดูคืออยากให้ดูภาพสวยๆนะที่แบบว่าตอนนี้เขาก็คงจะมีแบบว่ามินิซีรีส์เป็นเส้นเรื่องไปแต่ว่าของพี่นี่จะแบบว่านะให้ให้ให้ดูแบบว่าย้อนยุคนิดนึงอะไรประมาณนั้น
ครับ อ่า
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวต้องลองลองติดตามดูนะครับสำหรับ
ใช่แล้วนะ
เอ็ม วีเพลงนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยนะฮะเราจะมาเมาท์มอยสำหรับพี่สองคนเนี่ยให้เข้มข้นมากขึ้น
ค่ะ ในเบรกสุดท้ายอดใจรอสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมานะคะ
ใช่ครับผม สักครู่ครับ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับ
พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจมูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจกรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม พีเจปาน พีเจโบ พีเจจเว
พีเจนิกพีเจบุ๊คครับพีเจบอสครับ
พีเจปุยฝ้าย พีเจอัน พีเจการ
พีเจน็อตพีเจแชมป์
พีเจนอต
พีเจซูฮกครับพีเจแบรี่
พีเจแมนครับพีเจบอลลี่
พีเจเอค่ะ พีเจเมย่า
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูยุ้ยค่ะ
โอมันพีเจซัน
แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคน ลูกทุ่ง และเพลง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม เพลงเพราะไม่ใช่เล่น สามคลื่น สามสไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ หนึ่ง คลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่
เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่ในเบรกสุดท้ายของเรานะคะ
ครับผม
ค่ะน้องอ้อนค่ะเดี๋ยวพี่ขอฝากนิดนึงนะคะซึ่งเป็นร้านใหม่ล่าสุดที่จะเปิดเร็วๆนี้นะคะ
กับธนบุรีวาไรตี้ค่ะ อ่าได้เลย ค่ะ
ก็เอ่อต่อไปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทุกท่านนะคะ อยากจะไปตัดผมนะคะ เอาน้องๆเด็กผู้ชายนะคะ ไปตัดผมได้ร้านคุณโก้ซาลอนเลยนะคะเพราะว่า
โกซาลอน
เราจะเปลี่ยนจากแบตเตอรี่นะคะ มาเป็นแบตเตอรี่แทน
พี่บอกให้จบตรงนี้เอามาจบ
เอาจนได้
เอาจนได้เอ๊ะอะไรเหรออะไรอย่างนี้นะคะ
ไอเรานึกว่าอะไร มุกเมื่อกี้นี่เองนะมุก
อื
นะคะ
หลังฉากของเรา
ม
เออใช่ฮาหลังฉากของเรานะคะ
ค่ะ
เออ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่กลายเป็นแบตเตอรี่นะ
แบตเตอรี่นะคะคุยกันเรื่องผมเมาส์มอยกันอะไรประมาณนี้
อ่า
มันก็คงจะถากได้ นิดนึง
นะคะอ่ะมาถึงช่วงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อถึงเรื่องเพลงกันดีกว่านะคะเอ่อเห็นพี่เห็นฟ้าบอกว่าชอบเพลงแก้วจ๋านะเดี๋ยวอยากจะฟังแบบสดๆสักนิดนึงได้
ครับผม อืม
ลองลองสักหน่อยนะครับ
ไหมคะ อืม
โอ้โหเป็นเสียงที่แบบว่าน่าจดจำ
ยังครับ
ยัง
อะไร
นั่นอย่าง
อืม
โอ้โหแค่กระหึ่มในกระเพาะแล้วนะ
หาเสียงก่อน เจ็บปวดเพราะเจ้ากินเหล้าแต่เช้า ยันเย็น ไม่อยากจะเห็น หน้าแก้วใจเธอเปลี่ยนไป แก้วทำเจ็บปวดต้องดวดเหล้าเพื่อยอมใจให้ลืมความช้ำที่แก้วฝากไว้ อ้าวลืมเลย
กำลังเคิร์ฟเลยทีเนี้ย
เอ อ
โอ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ธรรมดานะ
้
ค่ะ
โอ้ตั้งดอดอ่าดวดเหล้าตั้งแต่เช้ายันเย็นนี่คอแข็งแล้วพี่เนี่ย
ครับ
คอแข็งมากคนมันเศร้าไงคนมันเศร้าต้อง
เออ
คนมันเศร้า
ระบายนิดนึง
ไม่รู้ว่าจะพึ่งอะไรแต่จริงๆแล้วเหล้านี่ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับ
ครับผม ครับผม
ถ้าหายเมาก็
ครับ
เศร้าเหมือนเดิม
ยังยังเหมือนเดิม
อืมยังเหมือนเดิม
นะครับไม่ดีไม่ดีครับ
เสียสุขภาพด้วยเนาะ
ครับผม
ครับ
ใช่ครับผม
นะคะอ่ะ
เอาเอาสมองไว้จำแต่เรื่องดีๆดีกว่านะนะคะ
อ่าถูกต้องนะคะนอกจากเพลงแก้วจ๋าแล้วนี่อ่ะอีกสี่เพลงนะคะพี่มีเพลงอะไรบ้าง
อีกสี่เพลงก็อุทาหรณ์สอนใจให้นางดำแล้วก็ แสงเทียนลิบหลี
ครับผม
อะไรอีกเพลง
ห่วงบัวหลวง
อ่า
อย่าง
เห็นไหม
อืม
ที่พี่เขาฝากไว้เมื่อกี้
ลองลองไม่เฉย
ค่ะ
นะฮะก็ฝากไปด้วยก็แล้วกันนะตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
งดเหล้าเข้าโรงพยาบาลนะครับผม
เข้าพรรษา
เอาเหรอ
เข้าโรงพยาบาลอะไรล่ะ พี่ไก่บอกว่าฉันไม่ไหวแล้วนะ ถ้าอย่างนั้น
ก็นะคะเอ่ออย่าลืมนะคะแฟนเพลงทุกท่านนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
ครับผม ครับ
ตัดผมอีกแล้วเหรอ
พาน้องๆไปตัดสามคนนะคะแล้วก็แถมแบตเตอรี่ไปตัดที่บ้านให้อีกนะคะ
ใช่นะคะแบตเตอรี่อันใหญ่ด้วย
อื
อ่านะครับ
นะคะ
ม
เดี๋ยวให้พี่
คือนั่งถากกันอยู่นั่น
เดี๋ยวให้พี่นุจรีนะ
ค่ะ
โชว์เสียงสักเพลงหนึ่งครับผม
อ่าก็คงจะเป็นเพลงนี้แล้วกันนะคะหนาวนอกหนาวในนะคะซึ่งเอ่อเพลงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบทำนองไทยเดิมไทยเดิมที่เราคุ้นคุ้นหูกันอยู่นะคะสักนิดหนึ่งเนาะ
ครับผม
หนาวนอกหนาวในหนาวจับหัวใจหนาวได้ ทุกวัน วันก็ผ่านมานานหลายปี หนาวสิ้นดีหนาวเสียจนตัวสั่น
ลองไปเรื่อยเลย
อุตส่าห์หมอดไว้ก็
พอ
ลองไปให้จบเลย
เอาเท่านี้แล้วกัน
ก็เต้นอย่างเงี้ย
โอ้โห
รู้สึกจะปวด
จนนักร้องร้องไม่ได้เลยทีเดียวนะคะก็
อืม
เสียงพออ่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
อืมนะคะสิบปีผ่านไปเสียงไม่ตกเลย
อืม ใช่นะครับอยากถามว่าพี่กินอะไรครับ
อืมขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ผมจะได้กินมั่ง
ก็กินน้ำค้างนะคะแต่ตอนนี้คงจะไม่มีน้ำค้างสะอาดสะอาดให้เรากินแล้วเนาะ
อ๋อ ดีนะ
ไม่บอกว่า
เราก็ต้อง
ไม่บอก
กินน้ำคลองให้เขาจะได้ไปกินตาม
ดีนะไม่บอกนี่
อะไรคะ
ฮะ
บอกว่าอ่ากินน้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งผสมมะนาว
อ๋ออันนั้นเสียงดีเลยใช่ไหม
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้พี่ทั้งสองเนี่ยฮะเล่าบรรยากาศคอนเสิร์ตนะฮะที่ทั้งสองเนี่ยนะฮะไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างจังหวัดร่วมกันนะ
ใช่
อื
ครับมีความประทับใจ
แล้ว
ม
เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
หืม
ก็ของพี่นี่ก็เออก็คงจะเป็นความประทับใจที่ถึงแม้ว่าสิบปีที่หายไปแล้ววันหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
เราเราเรากลับมาใหม่แล้วเนี่ยก็ตอนแรกๆนะที่หน้ายังไม่กลับคืนมาแบบนี้นะคะก็ก็รู้สึกท้อเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าเออหน้าตอนนั้นคือแบบหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุมาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วแบบว่าหน้าหน้ามันยังบวมอยู่ก็ไปร้องเพลงงานกินเลี้ยงที่หนึ่งแล้วโดนโดนเออเดินผ่านเด็กวัยรุ่นอะเด็กก็
ครับผม อืม
โดนล้อจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้า
โอ้โดนล้อ
เราก็แบบโอเคไม่เป็นไรคือแบบเข้าใจอะเนาะเขาเห็นหน้าเราแบบบวมๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบมันมันไม่สวยอะดั้งดั้งนี่แบบแหม่ปิดอยู่
อืม อื ม
ยังไม่เข้าที่อะไรอย่างงี้ด้วย
ไปกับหน้าเลยเออมันไม่เข้าที่แต่ณตอนนี้คือไม่ไม่เป็นไรเราเข้าใจแล้วก็อีกอีกอีกหลายๆที่เขาก็แบบว่าให้กำลังใจเราเสมอนะคะคือแบบว่าถึงแม้ว่า
อื ม ครับผม
<coughs> บางคนเขาบอกว่าหน้าตามันจะเปลี่ยนแต่ว่าคุณภาพเสียงยังเหมือนเดิมก็ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ให้กำลังใจกับนุจรีศรีราชาตลอดสำหรับแฟนเพลงทุกๆท่านนะคะ
นี่แหละครับผม
ค่ะ
อื
ค่ะ
อืมพี่เหินฟ้าบ้างดีกว่าประทับใจตรง
ม
ครับสำหรับผมก็สนุกดีนะครับก็คือไป
ไหนบ้าง
แรกๆแต่ก่อนก็คือไปเดี่ยวๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ไปสองคนบางทีก็ บางทีแฟนเพลงที่เคย ได้ดูผลงานเราก็จะขอหมอลำอะไรเงี้ยเราร้องลูกทุ่งแล้วขอหมอลำหมอลำด้วยนะหมอลำด้วยนะอะไรเงี้ยเริ่มปิดท้ายหมอลำด้วยทุกครั้งไป
อืม ครับผม อื
ค่ะ
ม
อืมนะคะ
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความประทับใจของศิลปินนะครับผมนี่แหละศิลปินน่ะถ้าเกิดว่าแฟนเพลงไม่ลืมมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความ
ก็สนุกสนาน
มันมันเป็นอะไรที่แบบปลื้มใจแล้วก็
รู้สึก
ใช
ครับผม
ภูมิใจดีใจอะค่ะที่เขายังไม่ลืมในเสียงของเรา
่ ใช่นะคะและอยากจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าถ้าใครมีอัลบั้มนี้ไว้นะคะคุ้มมากๆเลย
ค่ะ
ครับ
ครับ
นะเพราะว่าได้ฟังทั้งสอง
ซื้อหนึ่งได้สอง
ใช
อ่า two in
อืม
่
one สม กับคำนี้เลย
two in one นะฮะ
ซื้อเหินฟ้าแถมนุจรี
หวานมันนะฮะ
เออ
ซื้อนุจรีก็แถมคุณโก้
หืม
อย่าเลยเดี๋ยวไม่มีคนซื้อ
เอาไปทำไมวะ
ซื้อคุณโก้แถมน้องออน
อะอย่างนี้เดี๋ยวให้พี่ทั้งสองคนนะคะฝากผลงานกับคุณผู้ชมดีกว่าค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับอัลบั้มชุดนี้นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงการร้องนะครับผมร้องแต่หมอลำลองมาฟังดูในแนวลูกทุ่งแท้ๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ร้องคนเดียวด้วย
อ่
ครับ
นะครับก็ผมร้องห้าเพลงนะครับแก้วจ๋า
า
ไอ้นาดำอุทาหรณ์หลายๆเพลงแล้วก็ของนุจรีด้วยแล้วฝากไว้ด้วยอัลบั้มชุดนี้นะครับตั้งใจทำกันมากนะครับลองฟังดูสนุกแน่
ค่ะ เจ็ดเพลงค่ะ ค่ะคือจะบอกจะบอกได้ว่าเออขอบคุณผู้ใหญ่อีกสักครั้งหนึ่งนะคะที่ให้ความเมตตากับเราสองคนนะคะสำหรับบริษัทพรวิศวะโปรโมชั่น
ครับ
โดยคุณพ่อทวีปคงเทียนและก็คุณแม่สมพรคงเทียนพร้อมกับทีมงานโปรดิวเซอร์ไม่ว่าจะเป็นพี่สารสินสกุลแล้วก็พี่น้อยผู้กำกับที่ดูแลในเรื่องของมิวสิกวิดีโอของเราด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณแฟนๆเพลงญาติญาติเพลงทุกๆคนที่ยังคงให้ความเมตตานะคะให้ความรักความเมตตากับนุจรีศรีราชาแล้วก็พี่เหินฟ้ามาลัยเงินเสมอและที่สำคัญขอบคุณสำหรับผอ.ของเราด้วยนะคะพี่บุญเลิศรวมทั้งทีมงานทุกๆคนที่ยังให้ความเมตตาให้เราได้มา
ครับ
โปรโมทถือว่าโปรโมทอัลบั้มของเราด้วยยังไงก็ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้กับอัลบั้มชุด two in one ด้วยแล้วกันค่ะ
ครับผมนะฮะก็ขอบคุณด้วยนะฮะ
ค่ะนะคะแน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะทาง ทีมงานของเรานะคะแล้วก็รายการธนบุรีวาไรตี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งสองท่านพี่นุจรีแล้วก็พี่เหินฟ้ามากๆด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ผมนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ครับผม
แล้ววันนี้เวลาของเราหมดเกลี้ยงเลยค่ะพี่โก
ครับผม ใช่นะฮะเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าน้องอ้อนนะครับเราทั้งสี่คนเนี่ยนะครับพร้อมกับทีมงานทีวีออนไลน์นะครับคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะมีศิลปินคนไหนมาพูดคุยกับเรา
้ ค่ะ ใช่
นะครับ
ติดตามกันต่อไปกับธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีวันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่
ติดตามกันได้ครับผม
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เจ็บปวดเพราะเจ้ากินเหล้าแต่เช้า ยันเย็น ไม่อยากจะเห็น หน้าแก้วใจเธอเปลี่ยนไป แก้วทำเจ็บปวดต้องดวดเหล้าเพื่อยอมใจ ให้ลืมความช้ำที่แก้วฝากไว้ฝากเป็นแผลใจทิ้งให้ ระกำเจ็บปวดเพราะเจ้า เมาเหล้าไม่มีสางสา เจ็บปวดอุรา ใบหน้าแก้วคอยตอกย้ำ จะทำอย่างไร ในใจพิษรักครอบงำอยากจะลืมเธอไม่อยากจดจำลืมคนใจดำลืมวันเวลา กินเหล้า ก็เพื่อยอมใจ ให้แก้วรู้ไว้ ว่าพี่นี่เสียน้ำตา แก้วคงไม่สน ก็เรื่องของแก้วเถิดนา สุดทรมาหัวใจให้เราปลอบโยนเจ็บปวดเพราะเจ้า เมาเหล้าแต่เช้าจดเย็น ไม่อยากจะเห็น หัวใจเอ็นไว้อ่อนโอ เมามันให้ตายใจร้ายใจอยากตะโกนแก้วเอ้ยแก้วตาแก้วจ้าอย่าสนเธอช่างเป็นคนไม่มีหัวใจ กินเหล้า ก็เพื่อ ยอมใจ ให้แก้วรู้ไว้ ว่าพี่นี่เสียน้ำตา แก้วคงไม่สน ก็เรื่องของแก้วเถิดนา สุดทรมาหัวใจให้เราปลอบโยนเจ็บปวดเพราะเจ้า เมาเหล้าแต่เช้าจดเย็น ไม่อยากจะเห็น หัวใจเอ็นไว้ อ่อนโอ เมามันให้ตาย ใจร้ายใจอยากตะโกนแก้วเอ้ยแก้วตาแก้วจ้าอย่าสนเธอช่างเป็นคน ไม่มีหัวใจ กินเหล้า ก็เพื่อ ยอมใจ ให้แก้วรู้ไว้ ว่าพี่นี่เสียน้ำตา แก้วคงไม่สน ก็เรื่องของแก้วเถิดนา สุดทร